ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
คงจะดีไม่น้อยนะครับถ้าไฟฟ้าจำนวนมหาศาลที่เราใช้ไปกับเครื่องปรับอากาศ จะสามารถนำกลับคืนมาในรูปของพลังงานอีกชนิดหนึ่ง อยากรู้แล้วใช่ไหม งั้นไปชมในรู้ค่าพลังงานวันนี้เลยครับ
เฮ้ยแม่สดชื่นจริงๆเลยล่ะครับนานๆผมถึงจะมีโอกาสมาสูดอากาศแถวชายทะเลกับเขาสักทีแม้อากาศจะร้อนอบอ้าวไปสักหน่อยนะครับแต่ผมก็บ่ยั่นนะครับเพราะได้ยินมาว่าบนเกาะช้างจังหวัดตราดแห่งนี้เขามีรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่รู้จักใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าด้วยล่ะครับ ที่นี่ไงล่ะครับสวรรค์ของผู้ที่มาพักผ่อนเพราะนอกจากจะได้มาเที่ยวเล่นชายหาดแล้วห้องพักยังถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสารพัดทั้งทีวีตู้เย็นเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำน้ำร้อนลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าผมเป็นเจ้าของรีสอร์ทสักแห่งหนึ่งต้องแบกภาระเรื่องค่าไฟไม่น้อยเลยล่ะครับแต่เจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้เขากลับบอกว่า no problem ครับไม่มีปัญหาเพราะเขาสามารถใช้แอร์มาเป็นเครื่องทำน้ำร้อนได้ในเวลาเดียวกันจึงไม่ต้องเสียค่าไฟและไม่ต้องซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยล่ะครับ เห็นจะจริงอย่างว่านะครับเพราะตอนที่ผมเข้าไปสำรวจห้องน้ำไม่อยากจะเห็นเครื่องทำน้ำอุ่นติดไว้เหมือนโรงแรมทั่วไปแต่ก็ยังได้อาบน้ำอุ่นๆสมใจอยากรู้จริงๆเลยว่าแอร์ที่นี่เขามีระบบการทำงานยังไงหรือครับนี่ถึงได้ทั้งมีความเย็นและน้ำร้อนในเวลาเดียวกัน
ปกติแล้วเนี่ยสารทำความเย็นของตัวเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะคะจะมีอุณหภูมิสูงก่อนที่เราจะนำไประบายความร้อนทิ้งนะคะเอ่อเราก็เอ่อจะใช้วิธีการตัดต่อในส่วนของระบบตัวนี้เนี่ยแทนที่จะให้สารทำความเย็นหรือน้ำยาแอร์ตัวนี้เนี่ยไหลเข้าไปที่เครื่องปรับอากาศก่อนนะคะเพื่อระบายความร้อนทิ้งเนี่ยเราทำการตัดต่อระบบ ให้สารทำความเย็นตรงนี้อุณหภูมิสูงตรงนี้เนี่ยไหลกลับเข้ามาที่เครื่องทำน้ำร้อนนะคะ สารทำความเย็นอุณหภูมิสูงนี้เนี่ยเมื่อมันเจอกับน้ำอุณหภูมิปกติ ยี่สิบ กว่าองศาเนี่ยก็จะมีการถ่ายเทความร้อน ให้กันนะคะน้ำร้อนที่อยู่อุณหภูมิเอ่ออยู่ด้านด้านนอกของตัวถังเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะตัวนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปใช้ส่วนสารทำความเย็นที่อุณหภูมิลดลงแล้วนี้ก็กลับมาที่ระบบอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำระบายความร้อนต่อไปตามปกติ
อ๋อ มิน่าล่ะ ผมถึงเห็นคอมเพรสเซอร์ตั้งคู่กับถังสแตนเลสไว้ทุกหลัง ที่นี่เมื่อเปิดแอร์แล้วก็เท่ากับเปิดเครื่องทำน้ำร้อนไว้ใช้ส่วนตัวด้วยล่ะครับ แขกที่เข้าพักถึงได้ช่วยประหยัดพลังงาน อย่างนี้เองเขาถึงเรียกว่าคุ้มจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
มองดูมันประหยัดกว่าใช้ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะเพราะตัวนี้เรา เราใช้พลังงานจากแอร์มามาใช้โดยที่เราไม่ต้องเสีย เสียค่าไฟมาทำ ทำน้ำร้อนจากไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะครั้งแรกฮะครั้งแรกมันก็มันก็อาจจะเสีย เสียค่าแอร์ไปอะแต่ธรรมดาแล้วแอร์เราก็ ส่วนมากก็จะเปิดกัน ก็อยู่แล้วฮะ
แหม่แต่ยังไงยังไง ระบบแบบนี้ก็ดูจะเหมาะกับรีสอร์ทหรือโรงแรมที่เป็นหลังๆเท่านั้นนะครับ เพราะไม่ต้องเสียค่าไฟในการทำน้ำร้อนไว้คอยลูกค้าตลอดเวลา ส่วนโรงแรมขนาดใหญ่ ถ้าจะใช้ระบบอย่างนี้ก็ต้องคิดคำนวณกันให้ดีๆว่าจะคุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่านะครับ
น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะสถานประกอบการอย่างโรงแรมที่จะต้องใช้ทั้งเครื่องปรับอากาศและก็เครื่องทำน้ำร้อนเป็นจำนวนมากๆในเวลาเดียวกัน อย่างนี้สิครับ ถึงเรียกว่าเป็นตัวจริงในเรื่องของการรู้ค่า แล้วก็ฉลาดใช้พลังงานอย่างแท้จริง
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน